สวัสดีครับมาครับมาเราลองมาทำตัดยอดมะละกอเนาะ ทำให้ต้นมะละกอมีลูกดก ตอนนี้เราก็แต่งกิ่งแต่งอะไรก่อนนะครับ แต่งใบมันก่อนเนาะ แต่งใบครับแต่งใบ เพราะมันจะได้ไม่ไปเลี้ยง ใบ เราเอาใบออกเลย นี่ครับ ใบกองไว้เลย เอาใบออก ตอนนี้เราก็จะให้เหลืออยู่ ห้าใบเนาะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าเรามาตัดยอดครับ อันนี้เราออกเลยก็ได้มันเหี่ยวแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าเรามาตัดยอดตรงนี้ออกนะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า เรามาตัดยอดออกครับ นับ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ครับแล้วมาตัดยอดออก เดี๋ยวลุงตู่จะทำให้ดูนะครับ ห้าแล้วก็ตัดยอดออก
เป็นจังได้หนอ หนอพี่น้องไทยเฮา ผ่านพ้นอีกหนที่เก่าความอุกอังเอาถูเล่าแล้วไป ฝากความทำข่าวคนทั้งบ้านที่จากมาไกลผ่านหน้าจอช่องออนไลน์มาในเพจกลุ่มผู้เขียวบ้านเฮา ปีใหม่ย่างเขา ลมหนาวพัดมาทางอยู่สาวบ้านแก้งท่าทองน้องซึ่ง มีคู่ซ้อนกอดนอนหรือยัง กุดยมโอโลสาวคุมวัดโพตำบลผักปัง ปีใหม่ขอให้สมหวัง เดินนางกวางโจรบ้านดอน สาวน้องคนไทย นาให้คงได้เต็มเป้า เข้าขึ้นนา ปลาขึ้นเล่าได้ข้าวเจ้าสิเข้าเรือนหอ บ้านเพชรโคกสะอาดได้กินข้าวไหมป่ามันสีนอ ปู่ย่าตายายแม่พ่อสำบายดีบ่นอคน ทั้งบ้าน คือทอดละนอ บ้านเฮา 11 ตำบล สายเลือดภูเขียวลำพม มันยังคนคือเก่าคือหลัง สู้เด้อเอื้อยอ้ายพี่ แนวบ่ดีถิ่มไว้ทีหลัง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ลูกๆ หลานๆ ภูเขียวบ้านเฮา สาวน้องคนไทย นาไฮ่คงได้เต็มเป้า ข้าวขึ้นนา ปลาขึ้นเล้า ได้ข่าวเจ้าสิเข้าเรือนหอ บ้านเพชรโคกสะอาด ได้กินข้าวใหม่ปลามันสีหนอ ปู่ย่าตายายแม่พ่อ สำบายดีบ่นอคนทั้งบ้าน คึดฮอดละนอ พี่น้อง 11 ตำบล สายเลือดภูเขียวลำพม มันยังคนคือเก่า